อ่าสวัสดีแฟนเพจผู้ติดตามทุกท่านครับยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกแปดเนาะ พิจพิจารณาด้วยเสียงเนาะพิจารณาด้วยเสียงเนาะ เป็น อี ที เก้าห้า พร้อมหางมิลเลนเนียมสองพันครับ พิจารณาด้วยเสียงเนาะ ผมไม่พูดเยอะมีประกันสินค้าด้วย ขอพิจารณาด้วยคลิปเสียงแล้วก็สินค้ามีประกันด้วยตัวเนี้ย สินเสินไม่รั่วไม่ซึมนะ ห่างปกติเลยระบบเบรก อยู่ครบหมดเลย ยังไงขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับเป็น อี ที เก้าห้า เนาะ พิจารณาด้วยคลิปเสียงเนาะ สินล้อซ้ายขวาไม่มีรั่วไม่มีซึมแห้งกึบเลย นะครับ ตรงนี้ก็เนี่ยมีรอยเชื่อมเห็นป่ะที่ผมชี้นิ้วเนี่ยตรงเนี้ย ครับไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีครับ ตรงนี้จะรอยต่อมาเนาะไม่มีผลต่อการใช้งานนะเห็นไหมครับ เอาละไม่มีผลต่อการใช้งานเลย